โอ้ยโตแล้ว
มาแล้วค่ะวันนี้นะ
ตามเบอร์
จะมาแนะนำ ตัวนี้
แดงเลย
มันเป็นของพี่หนึ่งแหละแต่มันไม่ใช่ของเรา มันเป็นของพี่หนึ่งมันเป็นตัวพอกถามว่าเราก็จิกมาบ่อยๆแหละครั้งนี้ก็ฟรีเหมือนเดิม ก็ คือเหตุผลที่ต้องใช้กระบอกนี้เพราะเราเป็นคนที่ใช้เยอะมาก
แปดสิบเอ็ด
ก็ไม่ถึงกับเยอะมากค่ะวิธีขั้นตอนแรกก็คือเอาอันนี้นะ
สาม
ใส่กระบอกอันนี้
สามสิบสี่สิบห้า สี่สิบห้าห้าสิบสองถูกป่ะ
เอาไว้กวน อ่ะ พอเสร็จแล้วคือถามว่า
ห้า
สิบเอ็ด
ทำไมเราต้องใช้
ห้าสิบเอ็ดดิ
เหตุผลหลักคือเราเป็นคนมีขน
ห้าสิบเอ็ด
การที่เรามีขนเนี่ยมันทำให้เป็นตัวบดบังเกี่ยวกับผิว
ก็ห้าสิบเอ็ด สิบเอ็ด
อิจฉาคนลัคกี้เกเรลัคกี้
เรา อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูวิธีต่อไปคือใส่ผง
หกสิบ เจ็ด
ผงตัวนี้
เจ็ดสิบหกเอ้ยเจ็ดสิบเจ็ด
ผงตัวนี้นะคะ
เจ็ดสิบเจ็ด
เราก็ใส่ลงไปอุ้ยเยอะไป
ถ้าเจ๊พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ขนาดนี้เจ๊ลืมเรื่องที่เจ๊เคยพูดได้เลยนะ
มันพอกได้ประมาณสามถึงสี่ครั้งอะค่ะ
ว่าเจ๊กับด็อกเตอร์ไม่เคยจะรัก
หรือไงวะ
พอดีว่าเราติดสินบนเขาไว้เราเลยต้องมานั่งทำอย่างนี้ เปล่าหรอกเราใช้มานั่งทำของ
ตอนนี้เนี่ยนะอะไรอะไรมันก็ดีหมดแล้วเจ๊
อ่ะ พอเสร็จแล้ว อันดับต่อไป
รอแค่ว่าด็อกเตอร์เซ็นสัญญาทำงานเลี้ยงประจำปีในวันพรุ่งนี้
ตัวต่อด้วยตัวน้ำเหลือง เราเรียกน้ำมันน้ำเหลือง
แค่นี้ภารกิจของเรา
อ่ะพอเสร็จเราก็ใส่ลงไป
ก็เสร็จสมบูรณ์
ใส่ลงไป พอใส่ลงไปเสร็จแล้ว
เราก็ได้ทั้งงานใหม่
อันดับต่อไป
และก็ได้ทั้งเยียวยาหัวใจด้วย
คือ คนให้มันเข้ากัน
มากเลยเจ๊
ใช่เปล่าใช่ดิ
ก็จะมีแค่
คนให้มันเข้ากันคือไอตอนที่มันจะยุ่งยากมากที่สุดก็คือการคนให้เข้ากันเพราะว่ากว่ามันจะแตกมันก็นานมากๆ
เจ๊ให้ ว่าเจ๊ปลอมตัวมาดิสเครดิตเขาแบบเนี้ย แต่ถ้าเจ๊ทำได้นะ
สวย
อ่า
เจ๊ก็จะ win-win ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่อง
แจกใส่ไหมไม่รู้เลย
ด้วย
เอาเถอะ
เดี๋ยวนะ
ไม่มีหาเลย
โอ้ยนี่ ตอนนั้นเขาเบิ้ลอย่างนี้นะสอง
อุ้ย
ไม่มีอะไรเลยว่ะ
มัน
ก็บางครั้งเราก็ไม่รอให้มันแตกนะคะ เพราะว่ามันนานมากๆอ่ะเวลาถ้ารอมันแตกอะเนาะ ก็เราก็ไม่รอละเราก็ลง
เขาไม่เคยตามแต่ตามร้อยเลย
เนี่ยเราก็ พอกลงไปเลย ที่จริงต้องคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ แต่เราไม่รอเนาะ เราขี้เกียจรอให้มันเข้ากันเพราะว่ามันนาน แล้วก็เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอจะยืดเยื้อไปเนาะอย่างตัวเราเองเนี่ยเราจะใช้ประมาณไม่ถึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะค่ะเพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นคนขาวเราไม่ต้องการให้มันแบบว่า มากจนเกินไปหรือว่าคนแพ้ง่ายเนี่ยไม่สมควรที่จะพอกถึงครึ่งชั่วโมงนะคะอย่างส่วนตัวเขาเองเขาก็ใช้แค่ประมาณสัก ประมาณไม่เกินห้านาทีอะค่ะ ก็ลอกลอกไม่ใช่ลอกเราก็ล้างออกแล้วเนาะ ก็ดูผิว ผิวนี้เราลองออร่าแคปอยู่ แต่ทีนี้เราก็เลยต้อง
เฮ้ย
มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง
ไม่เอาไดรี่
แต่คือ ตัวเนี้ยเราใช้ตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
เนี่ย
คือแต่ก็ไม่ได้ใช้แบบแบบเขาเรียกว่าอะไรอย่างสมมุตินะแบบ ถ้าสมมติถ้าคิดเป็นเดือนก็ใช้ประมาณสามสี่ครั้ง ก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่า
ไปเลยไปไปไป
พอกติดติดกันอะไรเงี้ย แต่ถ้าถ้าสวยโดยส่วนตัวเราเราจะฟอกเดือนละครั้งอะไรเงี้ย เนาะ สักครู่นะคะปอพี่คุณโทรมา
อืม เฮ้ยเสียตัว
อ่า
บอกมึงก่อนสิ
เดี๋ยวเรามาดูกัน part สองแล้วกันนะคะ ว่าผิวจะเป็นยังไงเนาะ ก็ถึงขั้นนี้ก่อนนะคะ หน้าแขนขาวกว่าหน้าอีกอะเซ็งว่ะ เออ อ่ะ พอเสร็จแล้วก็ ทามือด้วย อย่าลืมทามือ
หมาใครมันเนี่ยทำเดียว
อุ้ย อ่ะ ทา ทา ทาเสร็จแล้วนะคะ ก็อันเป็นว่าเดี๋ยวเรามารอคลิปที่สองแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ เพราะเดี๋ยวมันนานนะจ๊ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย อุ๊ย